อยู่ก็ดี ตายก็ดี ห้าอานิสงส์การพิจารณาความตาย เราต้องตายอย่างแน่นอน จะกลายเป็นจิตสำนึกที่ทรงพลังมหาศาล มีปาฏิหาริย์ในตัวมันเอง สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตได้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ หากจิตสำนึกดังกล่าวเกิดขึ้นแก่ใคร มันก็จะสามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลงวิถีความคิด และการกระทำของบุคคลผู้นั้นในทางดีงามและสร้างสรรค์ได้อย่างน่าอัศจรรย์ จิตสำนึกอันทรงพลังว่าเราต้องตายอย่างแน่นอน คืออานิสงส์ที่จะพึงเกิดแก่ตัวมนุษย์ดังนี้ หนึ่ง รู้จักอยู่อย่างเพียงพอ เมื่อรู้ว่าตนเองต้องตายอย่างแน่นอน เอาอะไรไปไม่ได้ แม้กระทั่งร่างกายซึ่งเป็นสิ่งที่เรารักและหวงแหนมากที่สุด ก็จะต้องทิ้งมันไป จึงไม่จำเป็นต้องพูดถึงสิ่งอื่นนอกกายไม่ว่าเราจะพยายามดิ้นรน แสวงหามันมาได้ด้วยความยากลำบากสักปานใด พอเราตายไป มันก็จะต้องกลายเป็นของคนอื่นทันที เมื่อคิดได้อย่างนี้มนุษย์ก็จะไม่ทะเยอทะยานเกินตัว เกินกำลังความรู้ความสามารถที่ตนมี และรายได้ที่ตนหามา ชีวิตก็จะอยู่อย่างพอเพียง ไม่ก่อหนี้ยืมสินจนล้นพ้นตัว มีชีวิตที่เป็นอิสระมีเวลาให้กับตัวเองในการคิดค้นหาความหมายชีวิตที่ลึกซึ้งเกินกว่าวัตถุเงินทองที่จับต้องได้ สอง รู้จักให้และเสียสละ การตายดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเราเอง หากเราทำดีไว้มากชีวิตในชาติใหม่ก็จะมีความสุข แต่หากเราทำแต่กรรมชั่ว เราก็จะต้องไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำลงเมื่อตระหนักรู้เช่นนี้ เราก็จะคิดแต่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทำบุญทำกุศล สร้างสมแต่ความดีงามให้กับชีวิตตน ไม่ตระหนี่ถี่เหนียวหวงแหนทรัพย์สมบัติที่หามาได้เพื่อตัวคนเดียว เพราะทรัพย์สินเงินทองที่อุตส่าห์หามาได้ด้วยความเหนื่อยยาก และเก็บรักษาไว้อย่างดี ก็มิอาจช่วยชีวิตให้รอดพ้นจากความตายได้ สู้แบ่งจ่ายเงินทองบางส่วน สร้างประโยชน์สุขแก่เพื่อนมนุษย์ดีกว่า ผลการรู้จักให้และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่เพียงแต่เป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีเยี่ยมสำหรับรับมือกับความตายเท่านั้น แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดในชีวิตปัจจุบันคือ ตัวเองจะกลายเป็นที่รักใคร่ชอบพอของเพื่อนมนุษย์ ธุรกิจการงานที่ทำก็จะได้รับความร่วมมือจากคนอื่นได้ง่าย ความสำเร็จและความสุขก็จะเป็นสิ่งที่เขาได้รับในชีวิตนี้ สาม มีสิ่งเหนี่ยวรั้งไม่ให้ทำชั่ว จิตสำนึกว่าเราต้องตายแน่แท้ จะคอยเตือนใจมนุษย์อยู่เสมอ และเหนี่ยวรั้งไม่ให้เผลอตัวเผลอใจทำความชั่วช้าเลวทราม เพราะกรรมชั่วทุกอย่างที่เราทำ ไม่ว่าคนอื่นจะรู้หรือไม่ก็ตาม ย่อมติดตามตัวเราไปทุกย่างก้าวทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ไม่มีใครหนีกรรมชั่วที่ตัวเองทำไว้พ้น ไม่ว่าเขาจะมีอำนาจหรืออิทธิฤทธิ์มากขนาดไหน ผู้ทำกรรมชั่วไว้แล้วหนีไปในอากาศก็ดี หนีไปสู่ท่ามกลางมหาสมุทรก็ดี หรือหนีเข้าไปอยู่ในซอกภูเขาก็ดี เขาย่อมไม่อาจหนีพ้นจากกรรมชั่วได้ ผืนแผ่นดินใดที่เขาเข้าไปอยู่เพื่อหนีให้พ้นกรรมชั่ว ผืนแผ่นดินนั้นไม่มีอยู่เลย สี่ จิตสงบพบสุขที่แท้จริง จิตใจสงบนิ่งอย่างรวดเร็วและฉับพลัน ไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจความโลภ ความโกรธ และความหลงเหมือนแต่ก่อน พลันที่จิตสงบตัวลง ความอิ่มเอิบผ่องแผ้ว และความสุขอันลุ่มลึก ซึ่งเป็นธรรมชาติที่มีอยู่แล้วในจิตใจมนุษย์ทุกคน ก็จะปรากฏตัวออกมาทันที ตามปกติแล้วความอิ่มเอิบผ่องแผ้ว และความสุขอันลุ่มลึก จะไม่เกิดขึ้นแก่ผู้มีจิตใจที่เต็มไปด้วยความโลภ ความโกรธ และความหลง แต่เมื่อใดก็ตามที่กิเลสเหล่านี้ถูกชำระล้างออกไปจากจิตใจ แม้จะเป็นเพียงชั่วเวลาเพียงเล็กน้อยก็ตาม ความเอิบอิ่มและความสุขดังกล่าว ก็จะเกิดขึ้นในจิตใจมนุษย์ทันที ทำไมความอิ่มเอิบและความสุขดังกล่าว จึงดีกว่าและวิเศษกว่าความสุขธรรมดา เพราะเมื่อมันเกิดขึ้นในจิตใจแค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้น มันจะยังคงอยู่ในจิตได้ยาวนาน และมั่นคงกว่าสุขธรรมดา บางครั้งอยู่นานเป็นเดือนหรือเป็นปี ส่วนความสุขธรรมดาซึ่งคนส่วนใหญ่ได้รับจากกิน กาม เกียรติ อย่างมากก็อยู่ไม่เกินชั่วโมง หลังจากนั้นมนุษย์ก็ต้องดิ้นรนแสวงหามันอีก แสวงหาเมื่อใดก็ย่อมเป็นทุกข์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อนั้น ห้า ได้ดวงตาเห็นธรรม การเห็นความเปลี่ยนแปลงและไม่คงที่แน่นอนของชีวิต เห็นชีวิตถูกรายล้อมไปด้วยเงื่อนไขและปัจจัยต่างๆ ที่เข้ามาบีบคั้น บีบรัด กัดเซาะให้ชีวิตต้องพังพินาศย่อยยับลงไปกับตา อย่างไม่มีใครหยุดยั้งมันได้ และเห็นชีวิตไม่มีค่าคงที่แน่นอนตายตัว ไม่มีใครควบคุมบังคับบัญชามันได้ ชีวิตไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น แต่มันเป็นอย่างที่มันเป็นต่างหาก การเห็นสิ่งที่ว่าดังกล่าวนั่นแหละ คือการได้ดวงตาเห็นธรรม ผู้ที่ได้ดวงตาเห็นธรรมจะไม่มีความลุ่มหลงในชีวิตอีกต่อไป ไม่วิ่งไปตามอำนาจของความทะยานอยากและความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ ซึ่งเป็นสาเหตุของทุกข์อีกต่อไป เมื่อเป็นเช่นนี้จิตใจก็จะเป็นอิสระปลอดโปร่ง เบิกบานเต็มที่ ไม่มีความทุกข์ทางจิตใจเกิดขึ้นอีก หากยังมีชีวิตอยู่ก็มีชีวิตที่เปี่ยมล้นไปด้วยสติปัญญา ทำประโยชน์ยิ่งใหญ่ต่อโลกได้ หากจะตายก็ตายอย่างไม่เสียดายชีวิต เพราะเมื่อไม่มีมูลเหตุแห่งทุกข์เหลืออยู่ ชีวิตในภพหน้าก็จะต้องมีความสุขเพียงถ่ายเดียว อานิสงส์การพิจารณาความตายดังกล่าว จะทำให้ชีวิตมนุษย์ในโลกนี้อยู่ดี คือมีชีวิตอยู่อย่างเพียงพอ ไม่ทะเยอทะยานเกินกำลังของตัวเอง มีชีวิตปลอดโปร่งเป็นอิสระ ไม่ถูกวัตถุนิยมผูกมัดจนกระทั่งดิ้นไม่หลุด ไม่เห็นแก่ตัว รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่น เป็นที่รักใคร่ชอบพอของเพื่อนมนุษย์ และรู้จักหักห้ามจิตใจตัวเองไม่ให้หลงทำความชั่ว เพราะเมื่อทำลงไปก็จะได้รับผลกรรมชั่วอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ครั้นถึงคราจะต้องตายมนุษย์ก็จะตายดี คือมีความองอาจกล้าหาญ มีจิตใจเบิกบานแจ่มใส ไม่มีความหวาดกลัวและหวาดวิตกต่อความตายแต่อย่างใด เพราะรู้อยู่เสมอว่า เราไม่ได้ทำความชั่ว ทำความเลว มีแต่ทำความดีมาตลอด การตายของบุคคลเช่นนี้จึงเป็นการตายไปพร้อมกับรอยยิ้ม ตายแล้วไปสู่สุคติโลกสวรรค์ อยู่ก็ดี ตายก็ดี จึงเป็นผลดีของการพิจารณาความตาย ที่มนุษย์จะได้รับอย่างไม่ต้องสงสัย ขอน้อมกราบขอบพระคุณ พระอาจารย์มหาสุภาชิโนรโส แห่งวัดภูถ้ำ พระอัศวเหมาราม ที่ทรงอนุญาตให้นำบทธรรมนี้เผยแผ่เป็นธรรมทาน สาธุ